สวัสดีค่ะ บริษัท SURMAX จำกัดนะคะ วันนี้จะสอนการตั้งค่าการเชื่อมต่อ VRS กรมที่ดินค่ะ โดยจะผ่านแอปพลิเคชัน Nuwa นะคะ มีขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ เริ่มแรกนะคะ ให้เข้าไปที่แอปพลิเคชัน Nuwa ก่อนค่ะ จากนั้นนะคะให้กดมาที่หน้าต่าง Device ด้านล่างค่ะ เสร็จจากนั้นก็กดที่ Rover ค่ะ เลือกที่ New ค่ะ ในส่วนของ Data Link นะคะ สามารถเลือกการเชื่อมต่อคอกรมที่ดินได้ สอง วิธีค่ะ Receiver Network นะคะ วิธีที่หนึ่ง Receiver Network ค่ะ ก็จะหมายถึงว่ามีซิมที่ตัวเครื่อง Receiver ค่ะ ส่วน พี ดี เอ Network นะคะ ก็จะหมายถึงเป็นการเชื่อมต่อที่มีซิมอินเทอร์เน็ตเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่ตัวเครื่องควบคุมค่ะ หรือ controller นั่นเองค่ะ เราสามารถเลือกได้วิธีใดวิธีหนึ่งนะคะ แต่ในตัวอย่างวันนี้นะคะ ก็จะเลือกเป็นเชื่อมต่อจะเลือกแบบ Receiver Network ค่ะ Protocol Type นะคะ เราจะเลือกเป็น Encrypt ค่ะ ไอ พี นะคะ เราก็กดกรอกที่สีส้มได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราเลือกไปที่ New ค่ะ อันดับแรกเลยคือตั้งชื่อก่อนนะคะ อันนี้ตั้งชื่อตามความต้องการของเราได้เลยนะคะ เราจะเลือกแบบไหนก็ตั้งได้เลยค่ะ เสร็จตั้งชื่อเสร็จนะคะ ก็จะเป็นในส่วนต่อมาก็จะเป็น ไอ พี นะคะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ ส่วนพอร์ตนะคะ ก็จะตั้งชื่อตามแล้วแต่ภูมิภาคค่ะ เช่นภาคกลางนะคะ ก็จะอยู่ที่สองหนึ่งศูนย์หนึ่ง ภาคเหนือ สองหนึ่งศูนย์สาม ภาคอีสาน สองหนึ่งศูนย์เจ็ด ภาคใต้ สองหนึ่งศูนย์สี่ ค่ะ ในที่นี้หนูก็จะเลือก สองหนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ ต่อมาค่ะ User และ Password นะคะ เป็นรหัสประจำตัวเจ้าหน้าที่จะต้องมีทุกคนค่ะ อันนี้หนูก็จะใส่ยกตัวอย่างไปนะคะ จากนั้น ในส่วนของค่า จี จี เอ interval นะคะ คือค่าความหน่วงหรือค่า delay ของสัญญาณอินเทอร์เน็ตค่ะ เราจะตั้งอยู่ที่ ห้า วินาทีค่ะ กดเลือกและกดเลือกที่ ห้า ได้เลยค่ะ จากนั้นกดโอเคค่ะ เสร็จนะคะ ก็กดเลือกที่ตั้งไว้เมื่อกี้ค่ะ กด select ได้เลยค่ะ ก็จะขึ้นมาในรูปแบบหน้าต่างแบบนี้นะคะ จากนั้นให้เราไปกดที่ Mount Point เพื่อค้นหา VRS เอ็ม ที ซี เอ็ม สามสอง ค่ะ ติ๊กถูกที่ is VRS ด้วยนะคะ จากนั้นกดโอเคค่ะ เปลี่ยนชื่อเหมือนตอนแรกเลยนะคะ กดโอเคค่ะ จากนั้นนะคะกด Start เพื่อเชื่อมต่อกับกรมที่ดินค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ขอจบการนำเสนอแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ